สวัสดีครับจากเพจ The Standard นะครับทำไมคนจีนถึงไม่กลับมาเที่ยวไทยนะครับ มาจาก สาม สาเหตุหลักๆเลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง จีนเที่ยวในประเทศมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจอาจจะชะลอตัวนิดนึงนะครับ สอง นะครับก็คือเปลี่ยนพฤติกรรมจากกรุ๊ปทัวร์นะครับเป็นการเที่ยวเองเนาะก็คือแบก backpack มานะครับ แล้วก็สาเหตุที่ประเทศไทยไม่ใช่เป้าหมายก็คือเหตุการณ์ดาราซิงซิงนะครับ ถูกแก๊งจีนเทานะครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์อุ้มไปเรียกค่าไถ่นะครับ ก็มีเหตุการณ์ที่ต้องขอตัวดารากลับประเทศนะครับทำให้ประชาชนชาวจีนนะครับเขาไม่ค่อยสบายใจเวลาที่มาเที่ยวประเทศไทยนะครับ แต่ในสถานการณ์ที่ไม่โอเคก็ยังมีสถานการณ์ที่จะเป็นโอกาสให้กับประเทศนะครับ ก็คือมีนักท่องเที่ยวยุโรปและอินเดียเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าหักลบกบหนี้กันไปนะครับใน